สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เป็นวันพุธที่ 5 พฤษภาคมนะคะ วันนี้นะคะอากาศที่บ้านวันดีมากเลย เห็นแสงแดดเข้ามาในหน้าต่างไหม อากาศแบบโอเคเลยอะนะ วันว่าจะออกไปขุดดินนะคะ หลังจากทำวิดีโอเสร็จนะ วันจะเตรียมแปลงปลูกผักนะคะ แต่ว่าคงไม่ได้ปลูกวันนี้นะคะ เพราะว่าอากาศกลางคืนยังเย็นอยู่นะคะ ก็เตรียมแปลงไว้เฉยๆนะคะ โอเคทุกคนวันนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาติดตามข่าวเกี่ยวกับเงินช่วยเหลือต่างๆนะคะ ในสหรัฐอเมริกาตอนนี้นะคะว่าเป็นยังไงบ้างเนาะ แล้วก็รวมถึงการอัปเดตเงินช่วยเหลือรอบที่ 4 นะคะ ว่ามีอะไรอัปเดตบ้างนะคะในอาทิตย์นี้นะคะ American Family Plan นะคะประกาศโดยประธานาธิบดีโจไบเดนนะคะ เมื่อวันพุธที่ผ่านมาก็คือวันที่ 28 เมษายนนะคะ ก็มีข่าวต่างๆมากมายนะคะ ในอาทิตย์ที่แล้วแล้วก็อาทิตย์นี้นะคะ ก็มีการพูดถึงนะคะการยกเลิกเงินกู้ยืม 10,000 เหรียญนะคะ แล้วก็การยกเลิกเงินกู้ยืมเรียนนะคะในปี 2021 ด้วยนะคะ ก็คือหนี้นักเรียนนะคะ แล้วก็มีข่าวต่างๆนะคะที่ออกมาในอาทิตย์ที่แล้วนะคะ ก็จะเป็นพวกการเพิ่มเงินนะคะ 200 เหรียญต่อเดือนนะคะสำหรับ Social Security นะคะ แล้วก็ 25,000 เหรียญเครดิตสำหรับซื้อบ้านนะคะ พวกค่า mortgage นะคะ แล้วก็ rent assistance ค่าเช่าบ้านอะไรประมาณนี้นะคะ รวมไปถึงนะคะค่าสาธารณูปโภคนะคะ ก็จะเป็นพวกค่า property tax assistance แล้วก็อีกหลาย ๆ อย่างนะคะ ก็ประธานาธิบดีโจไบเดนนะคะ ก็ยังนะคะมีการผ่าน 2-3 executive order นะคะในช่วงอาทิตย์ที่ผ่านมานะคะ แถมยังบอกอีกว่าจะมีอีกนะคะตามออกมานะคะ ก็ไม่รู้ว่าเป็นอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวเราก็มาดูกันนะคะ บาง state นะคะ หรือบาง city นะคะ ตอนนี้เขาก็มีการผ่านนะคะ เงินช่วยเหลือและก็ rent assistance ของตัวเองด้วยนะคะ มีการพูดถึงนะคะในปี 2021 นะคะ การขึ้นเงินนะคะของ Social Security Benefit นะคะ ก็จะมี SSI นะคะ SSDI นะคะ แล้วก็ Real Loss Benefit ก็คือเพิ่มเป็น 200 เหรียญต่อเดือน extra นะคะ ก็คือ 1 ปีก็จะเป็น 2,400 เหรียญต่อปีนะคะ Brand new ของแพ็กเกจตัวใหม่นะคะของ SSI นะคะ ก็คือการเพิ่มเงินเป็น 279 เหรียญต่อเดือนนะคะ ตัวนี้เขากำลังพูดถึงกันมากเลยนะคะ ตอนนี้อาจจะรวมไปถึง SSDI หรือเปล่า ตัวนี้ยังไม่ทราบนะคะ ที่เขาพูดถึงในข่าวนะคะ แล้วก็ยังมีเรื่องเงิน stimuluscheck รอบที่ 4 นะคะ ที่ทางเดโมแครตก็กำลังผลักดันอย่างมากนะคะ อยากให้มีเงินแบบจ่ายเป็นรายเดือนนะคะในแพ็กเกจต่อไปนะคะ แล้วก็อย่างที่วันบอกนะคะวิดีโอที่แล้วนะคะ มีการเขียนคำร้องนะคะ อยากให้มีเงินช่วยเหลือรอบที่ 4 นะคะ ที่จ่ายเป็นรายเดือน แล้วก็มี แล้วก็มีคนลงชื่อนะคะมากกว่า 2 ล้านกว่าคนแล้วนะคะตอนนี้ และหลายคนก็พยายามผลักดันนะคะในเรื่องนี้นะคะตามข่าวนะคะ เขาก็อยากให้มีเงินช่วยเหลือรอบที่ 4 ก็คือ 2,000 เหรียญต่อเดือนนะคะ เงินช่วยเหลือตัวนี้นะคะผลักดันมาจากSenate นะคะโดย Senator เอ็ดมาร์กี้อลิซาเบธวอร์เรนส์แล้วก็พูดถึงเงิน 2,000 เหรียญต่อเดือนนะคะ สมัยก่อนนะคะปีที่แล้วนะคะที่เขามีการหาเสียงกันนะคะ ก็เอ็ดมาร์กี้แล้วก็คาเมล่าแฮร์รี่แล้วก็เซนเดอร์นะคะเคยนะคะเสนอบิลที่จะจ่ายเงินช่วยเหลือเป็นเดือน 2,000 เหรียญ payment ในช่วงโควิดด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะเขาก็พูดถึงกันอยู่นะคะตอนนี้ แต่ไม่รู้ว่ามันจะเป็นไปได้ขนาดไหนนะคะทุกคนแต่ในข่าวคือเขาแบบพูดถึงกันเยอะนะคะ แต่ว่าเขายัง ไม่แบบ เยอะมากตอนที่เยอะมากๆก็คือตอนที่ก่อนที่ประธานาธิบดีโจไบเดนจะมีการspeech ก็คือพูดในวันพุธที่ผ่านมานะคะ แต่หลังจากนั้นเขาก็เพลาๆลงนะคะ แต่ก็ยังมีพูดถึงกันอยู่นะคะในเงิน stimuluscheck รอบที่4เนี่ยนะคะตัว 2,000 เหรียญต่อเดือนนะคะ ทีนี้ในเรื่อง tax increase หรือการขึ้นภาษีนะคะ หลายๆคนนะคะในเดโมแครตนะคะ ก็ไม่ได้เห็นด้วยกับประธานาธิบดีโจไบเดนนะคะ ที่จะมีการขึ้นภาษีนะคะ ก็แน่นอนนะคะริพับลิกันก็ไม่ได้เห็นด้วยกับการขึ้นภาษีอยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะเดี๋ยวเราก็จะมาดูกันนะคะว่าอาทิตย์นี้นะคะไปปลายอาทิตย์นี้แล้วก็อาทิตย์หน้าจะมีอะไรแบบอัปเดตกันบ้างนะคะ ในช่วงที่ประธานาธิบดีทรัมป์นะคะที่เขาเป็นประธานาธิบดีเนาะเขาผ่าน 5 stimulus package นะคะ สองแพ็กเกจมีเงิน stimulus check ในนั้นนะก็คือ 1,200 เหรียญแล้วก็ 600 เหรียญนะคะ ก็ 2 ตัว ส่วนตัวอื่นนะคะก็จะเป็นพวกวัคซีนนะคะ แล้วก็มีพวก Paycheck Protection Program อะไรพวกนั้นนะคะ ส่วนของประธานาธิบดีโจไบเดนนะคะ แกเพิ่งจะผ่านนะคะ1แพ็กเกจนะคะ แล้วก็มีเงิน stimulus check นะคะ 1,400 เหรียญในนี้นะคะ นี่ก็คือตัวที่เราสรุปกันนะคะ ข่าวที่ออกมาในช่วงอาทิตย์ 2 อาทิตย์ที่แล้วนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ ในเรื่องโควิดนะคะโควิดที่วันดูข่าวนะคะในอินเดียเนาะ ทุกคน400,000กว่าคนต่อวันนะคะ น่ากลัวมากนะคะ บางข่าวนะที่วันอ่านแบบลึกๆนะเขาบอกว่ามันเป็น fake news แต่วันว่าไม่น่าจะใช่นะ คนตายขนาดนั้นน่าจะแบบเป็นเรื่องจริงอยู่นะทุกคน ก็อินเดียค่อนข้างจะน่ากลัวนะคะ ตอนนี้แล้วก็ไวรัสนะคะโควิด ตอนนี้นะคะมันอัปเกรดเนาะมันแบบน่ากลัวนะ ถ้าฉีดวัคซีนได้ก็น่าจะรับวัคซีนนะคะทุกคน เพราะว่า บางคนก็เชื่อบางคนก็ไม่เชื่อยังมีอยู่อีกนะ ทุกคนคนตายขนาดนี้นะบางคนก็บอกว่าเป็นเรื่อง fake อยู่อีกนะ แต่วันคิดว่านะมัน ไม่รู้เดี๋ยววัน ป้องกันตัวไว้ก่อนนะคะ แล้วก็มีข่าวเกี่ยวกับฉีดวัคซีนฟรีในสหรัฐอเมริกานะคะ ว่ามีจริงๆไหม จริงๆอ่ะมีนะคะ แต่ว่าไม่ได้แบบทุกรัฐนะคะ ประมาณ 4-5 รัฐนะคะ ที่เขาคนต่างประเทศเข้ามาแล้วได้มีการฉีดวัคซีนนะคะ เช่นพวกมีพาสปอร์ตแบบ tourist ก็คือแบบพาสปอร์ตแบบท่องเที่ยวนะคะมา แล้วก็ได้มีการรับวัคซีนนะคะ ก็จะเป็นของ Johnson Johnson เพราะว่าเขาฉีดเข็มเดียวแล้วก็กลับบ้านไม่ต้องรอ 2 เข็มหรือ 3 เข็มนะคะ ก็บางรัฐก็เขาเปิดแค่ประมาณ 4 ถึง 3-4 รัฐหรือเปล่า ที่วันรู้ก็จะมีนะคะแคลิฟอร์เนียนะคะ คุณสามารถฉีดวัคซีนฟรีได้นะคะ ถ้าคุณมาจากเมืองไทยแล้วไปลงทะเบียนนะคะ ก็จะมีฉีดให้นะคะ มีเนวาดานะคะอลาบามานะคะ แล้วก็阿拉斯กานะคะที่วันรู้นะคะ นอกจากนั้นมันก็ไม่รู้ นิวยอร์กไม่น่าจะมีนะ แต่วันคิดว่านะอเมริกาที่เขาฉีดฟรีให้นะ เพราะว่าบางคนในสหรัฐนะคะ เขาก็ไม่ได้ฉีดวัคซีน ในสหรัฐอเมริกาเขาไม่ได้บังคับไงว่าจะต้องมีการฉีดวัคซีนใช่ไหมเพราะฉะนั้นคนที่ไม่อยากฉีดเขาก็ไม่เอา เพราะฉะนั้นวัคซีนมันก็คงจะมีพอเหลือที่จะฉีดให้กับคนที่มาต่างประเทศ มาสหรัฐอเมริกาแล้วมาท่องเที่ยวมาเหยียบแผ่นดินเขานะคะ แล้วก็ถ้าเกิดเขามีการลงทะเบียนนะคะ เขาก็มีสิทธิ์ที่จะได้รับการฉีดวัคซีนนะคะ อันนี้เท่าที่วันรู้นะ ที่อ่านข่าวที่ข่าวมานะคะ เพราะฉะนั้นนะคะที่อเมริกานะคะมีฉีดวัคซีนนะคะฟรีนะคะ แต่ว่าไม่ใช่ทุกรัฐนะคะ เป็นบางรัฐก็คือรัฐที่วันกล่าวมานะคะ ก็คือใหญ่ๆก็คือจะเป็นแคลิฟอร์เนียนะคะเนวาดาอลาบามานะคะ แล้วก็阿拉斯กานะคะ ประมาณนี้นะคะสี่รัฐสี่ห้ารัฐหรือเปล่า ประมาณนี้นะคะทุกคนวันเห็นข่าวนะคะ เกี่ยวกับเงิน stimuluscheck รอบที่ 4 ในข่าวนะคะมาจาก White House นะคะ เกี่ยวกับเขาพูดเกี่ยวกับคอนเกรสต้องตัดสินใจที่จะส่ง stimuluscheck ตัวต่อไปอาจจะไม่ฟรีอะไรประมาณนี้นะคะ เดี๋ยววันจะโชว์ให้ดูนะว่าหัวข้อมันเป็นอย่างนี้ทุกคนเข้าไปอ่านได้นะคะ <laughs> ก็หมายความว่าเขามีการพูดคุยกันอยู่นะคะ เกี่ยวกับเงิน stimuluscheck รอบที่ 4 นะคะ คือแพ็กเกจต่างๆนะคะที่เขาออกมานะคะ อาจจะยังไม่มีเงิน stimuluscheck ในนั้น หรือเงินช่วยเหลือในนั้นนะคะ เอาง่ายๆนะคะ ถ้าแพ็กเกจตัวไหนตัวหนึ่งผ่านนะคะ ถ้าเขาอยากจะเอาเงิน stimuluscheck รอบที่ 4 หรือเงินช่วยเหลือรอบที่ 4 เข้าไปเนี่ยเขาก็สามารถจะทำได้นะทุกคน เพราะว่าในสมัยทรัมป์นะคะไอตัวเงิน 600 เหรียญนะเงินช่วยเหลือรอบที่ 2 นะคะเขาเอาไปแนบใน 2 วันสุดท้ายที่จะเอาไปโหวตกันนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะทุกคนก็ รอดูข่าวต่อไปเกี่ยวกับเงินช่วยเหลือรอบที่ 4 นะคะ แต่ว่าเราต้องมารอดูก่อนนะคะว่าแพ็กเกจตัวที่เขาจะมีการพูดคุยและโหวตกันอยู่ตอนนี้นะคะ ว่าจะเป็นยังไง แล้วสรุปสุดท้ายแล้วเขาจะเอาเงิน stimuluscheck ตัวนี้เข้าไปไหม หรืออาจจะไม่มีก็ได้นะคะ แต่ว่าที่วันเห็นข่าวหัวข้อที่วันพูดถึงนี้ก็คือเหมือนกับบอกว่าทาง White House เนี่ยเขาก็บอกว่าคอนเกรสเนี่ยต้องตัดสินใจแล้วล่ะที่จะส่งเงินแบบ stimuluscheck อีกอันนึงให้กับประชาชน แต่ว่าอาจจะไม่ฟรี อันนี้วันก็ไม่รู้นะ ไม่ค่อยเข้าใจความหมาย แต่ว่าน่าจะมีการพูดถึงกันอยู่นะคะ ข้างในนะคะ เพราะฉะนั้นทุกคนก็ลองตามข่าวเรื่อยๆนะคะ วันก็เอาข่าวมาอัปเดตประมาณนี้นะคะทุกคน ส่วนเงิน tax refund นะคะ 10,200 เหรียญแรกนะคะ unemployment นะ benefit ที่เขาจะเริ่มจ่ายในเดือนพฤษภาคมเนี่ยนะคะ วันยังไม่เห็นข่าวว่ามีคนไหนได้รับแล้วนะคะ อาจจะเป็นเพราะว่าช่วงนี้มันเพิ่งจะต้นต้นอาทิตย์ของเดือนนะคะ ก็เลยยังไม่เห็นเนาะ ส่วนเงิน Child Tax Credit นะคะที่จะมีการจ่ายในเดือนกรกฎาคมนะคะ ก็ทุกคนก็ถ้าได้แล้วก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ แต่ว่าเขาจะเริ่มจ่ายในเดือนกรกฎาคมเนาะ ก็ 3,000 เหรียญก็ 3,600 เหรียญนะคะ 3,000 เหรียญก็คนที่มีลูกอยู่ระหว่าง 6 ถึง 17 ปีนะคะ จ่าย 250 เหรียญต่อเดือนนะคะ ส่วน 3,600 เหรียญก็คือคนที่มีลูกอายุต่ำกว่า 6 ขวบนะคะ ก็จะจ่าย 300 เหรียญต่อเดือนนะคะส่วนที่เหลือก็จะไปเป็นปีหน้านะคะทุกคน ก็จะอยู่ประมาณนี้นะคะ ส่วน 500 เหรียญก็คือคนที่มีลูกที่อยู่ใน college นะคะ ก็อายุประมาณเท่าไหร่ 18ไหม18 ถึง ไม่แน่ใจว่า 24ไหมนะคะ วันยังไม่ได้ดู วันเคยพูดเรื่องนี้แล้วนะ แต่ว่าวันลืม <laughs> ส่วนไอ้เงิน 500 นะคะ 500 เหรียญก็จะเป็นคนที่เรียนอยู่ในcollege นะคะ เขาจะจ่ายให้ครั้งหนึ่งก็คือ 500 เหรียญนะคะ โอเคค่ะทุกคน คลิปนี้วันก็มาคุยเกี่ยวกับข่าวต่างๆนะคะ ที่เป็นข้อๆนะคะ ที่เขาอัปเดตกันอยู่ตอนนี้ว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ ก็เดี๋ยวยังไง เดี๋ยววันไปขุดดินข้างนอกนะคะ เตรียมตัวปลูกผัก ยังไงเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอให้ทุกคนนะคะ สุขภาพแข็งแรงนะคะ แล้วก็ปลอดภัยนะคะ ถ้าใครได้รับวัคซีนแล้วนะคะ ก็ขอให้ดูแลสุขภาพนะคะ ในช่วงที่รับวัคซีนแบบใหม่ ๆนะคะ อย่าเพิ่งออกไปนะคะ เพราะว่าร่างกายเราเพิ่งจะสร้างภูมิคุ้มกันนะคะ จะออกไปข้างนอกหลังจากรับวัคซีนประมาณ 2 สัปดาห์น่าจะดีกว่านะคะ โอเคค่ะทุกคน คลิปนี้วันฝากไว้แค่นี้ค่ะ เดี๋ยวมาเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ คลิปนี้ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ